ผิวหมองคล้ำทำให้คุณเสียความมั่นใจอยู่หรือเปล่า ปัญหาที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกกังวลใจ ไม่ว่าจะเกิดจากแสงแดด มลภาวะ หรือการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ วันนี้เฟยมีไอเทมทรงพลังมาแนะนำกลูตาไทโอน เพราะกลูตาไทโอนมีบทบาทสำคัญด้านสุขภาพผิว และการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสเป็นเอนไซม์ที่ดูแลการผลิตเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวคล้ำขึ้นนั่นเองฝ้ายขอแนะนำ Life L-Gluta Plus Collagen เราเลือกใช้เป็น L-Gluta Reduced Form จี เอส เอส ซึ่งเป็นโครงสร้างที่เสถียรมีกรดอะมิโน สาม ตัวที่ประกอบด้วยกลูตามิน ซิสเตอีน และไกลซีนค่ะ เป็นโมเลกุลสายสั้นร่างกายดูดซึมได้ง่าย แต่เจ้าอื่นท้องตลาดอาจจะเป็นกลูตาที่มีโครงสร้างไม่เสถียรโมเลกุลสายยาว ถูกทำลายด้วยน้ำย่อยในกระเพาะอาหารได้ง่าย กว่าจะถึงผนังลำไส้ก็สลายไปเกือบหมดแล้ว อีกทั้งกลูตาไทโอน Reduced ที่เราคัดสรรมาจากบริษัท Mitsubishi Corporation Life Science Limited จากประเทศญี่ปุ่น ที่เป็นบริษัทเบอร์ต้นๆ และสามารถตรวจสอบได้ แต่แต่แต่บางแบรนด์ที่มีราคาถูกมากๆ อาจจะไม่สามารถบอกแหล่งที่มาได้ แล้วก็ไม่มีงานวิจัยรองรับ เพื่อนๆต้องระวังกันด้วยนะคะ หากเพื่อนๆยังไม่มั่นใจเรายังมี Clinical Study เป็นงานวิจัย vivo การทดลองจากกลุ่มคนไทย พบว่าผู้ที่ทานกลูตาไทโอน มีคะแนนในด้านจุดด่างดำ รอยแดง รอยคล้ำจากแดด มีแนวโน้มที่สูงขึ้น เรากล้าโชว์ให้ดูเลยนะคะ นี่คือจุดที่เรามีและแตกต่างจากแบรนด์อื่น และมีงานวิจัยที่เป็น Clinical Study ที่มีการทดสอบกับผู้หญิง พบว่าปัญหาการผลิตเม็ดสีเมลานิน ที่ทำให้ผิวคล้ำ ผื่นแดง และผิวแห้งหยาบกร้าน มีสกอร์ในด้านต่างๆ ที่ดีขึ้น มั่นใจได้เลยเพราะทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราจบจากทางด้าน Biotech โดยเฉพาะ ซึ่งสามารถให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์เชิงลึก และกลไกการออกฤทธิ์ของตัวสารได้ เหมือนกับว่ามีนักวิจัยส่วนตัวเลยค่ะ ยังไม่พอผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการพัฒนาสูตรจากผู้เชี่ยวชาญที่มาจาก Harvard Medical School ประเทศสหรัฐอเมริกา และยังให้คำปรึกษาเชิงลึกได้อีกด้วยนะ แต่เจ้าอื่นในท้องตลาดอาจจะไม่สามารถตอบคำถามที่แม่นยำหรือให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้นะ ใครที่มีปัญหาผิวคล้ำหมดความมั่นใจ กดตะกร้าข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ